ในขณะที่ นั่งสมาธิอยู่ก็ให้ทุกรูปตั้งจิตตั้งใจ ในการเจริญภาวนา สำหรับในภาคค่ำวันนี้หลังจากเราทำวัดสวดมนต์ ก็จะเป็นภาคของการปฏิบัติภาวนา ซึ่งในขณะที่ภาวนาก็จะให้ อารมณ์กรรมฐาน หรือว่าเป็นธรรมะสารธรรมสั้นๆเพื่อที่จะให้ พระนวกะสมณเณรได้ข้อคิด แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ ในเพศบรรพชิตของเราได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ทีนี้การภาวนาของเรานั้น เราต้องทำให้เกิดความต่อเนื่อง เป็นประจำทุกวันทุกวัน แล้วก็หาเวลาที่เป็นส่วนตัวของตัวเองในการพิจารณาธรรม เราจะพิจารณาถึง กรรมฐานที่เป็นมูลกรรมฐานคือผมขนเล็บฟันหนังนี้ก็ได้ที่หลวงพ่ออุปัชฌาย์ท่านให้มา ถ้าเราเอามาใช้จริงเอามาพิจารณาจริงเอามาปฏิบัติจริงเนี่ย มันต้องเกิดผลแก่เราอย่างแน่นอน และที่สำคัญก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างมาก ก็คือเรื่องของข้อวัดข้อปฏิบัติ เรื่องของศีล เรื่องของมารยาทของการเป็นพระ และเรื่องที่ใหญ่โตที่สุดคือเรื่องของกิเลส คือความโลภความโกรธความหลง อย่าให้มันเข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้ เพราะถ้าสิ่งเหล่านี้เพียงแค่ผ่านมาให้เราได้สัมผัสทางตาก็ดี หูก็ดีจมูกลิ้นกายใจอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ก็จะทำให้ภิกษุสงฆ์สามเณรเราโดยเฉพาะผู้ที่เป็นผู้ใหม่เนี่ย หลงไปกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น อย่างชนิดที่เรียกว่าไม่สามารถถอนรากถอนโคนขึ้นมาได้ ฉะนั้นเราต้องระมัดระวังให้ดี ทีนี้ในขณะที่ภาวนาไปก็ขอย้อนไปถึงเมื่อวานก่อนที่ได้พูดถึงเรื่องของกิจวัตรสิบอย่าง พูดให้ทุกรูปได้ฟังไปแล้วห้าข้อเบื้องต้น วันนี้ก็จะพูดอีกห้าข้อ ซึ่งเป็นข้อที่เราพึงถือปฏิบัติ ให้สม่ำเสมอ แล้วก็ให้มันถูกต้องเหมาะสมตามภาวะของการเป็นบรรพชิตด้วย ในข้อที่หกก็คือให้อยู่ปริวาสกรรม การอยู่ปริวาสกรรมก็หมายถึงภิกษุสงฆ์ที่ท่านต้องอาบัติสังฆาทิเศษ เป็นต้นไป แต่ว่า คนที่จะเข้าปริวาสโดยเฉพาะผู้ที่เป็นพระภิกษุสงฆ์นั้น เขาจะต้องรู้ตัวเองว่า เรา ล่วงละเมิดอาบัติสังฆาทิเศษข้อใดข้อหนึ่งหรือไม่ หรือว่าต้องเข้าแล้วเป็นระยะเวลานานมากน้อยเพียงใด ก็จะมีการนับวันนับจำนวน จะเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีก็แล้วแต่ ก็จะต้องไปแสดงต่อท่ามกลางสงฆ์ในขณะที่เราไปอยู่ในป่าปริวาส เพราะฉะนั้นอาบัติสังฆาทิเศษเนี่ยถือว่าเป็นอาบัติที่จัดว่าเป็นครุกาบัติ คืออาบัติอย่างหนัก เราจะถือว่าเป็นอาบัติอย่างกลางอยู่ปริวาสกรรมก็หาย เราอย่าไปคิดแบบนั้น ต้องคิดว่าเป็นอาบัติที่หนักไว้ก่อน เพราะถ้าต้องเข้าแล้วเนี่ยอาบัติทุกอย่าง ไม่เฉพาะสังฆาทิเศษ แม้แต่อาบัติที่เป็นละหุกาบัติคืออาบัติอย่างเบา อย่างเช่นปาจิตตีเนี่ย ถ้าภิกษุรูปใดรูปหนึ่งต้องเข้าแล้วก็เสี่ยงที่จะทำให้ตัวเองนั้น เศร้าหมอง และมีสิทธิ์ที่จะพ้นจากเพศบรรพชิตไปเลยก็ได้ ฉะนั้นครูบาอาจารย์จึงบอกว่าพระที่บวชเข้ามาเนี่ย เรามีค่าเพียงแค่บาทเดียวนะครับ คือโยมเขาจะทำหน้าที่ในการดูแลพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่บวชเข้ามา เวลาเราไปบิณฑบาตเนี่ยเราฉันข้าวของญาติโยมที่เขาศรัทธาเลื่อมใสใส่บาตรมาเนี่ย ก็ขึ้นชื่อว่าเราฝากชีวิตไว้กับญาติโยมแล้ว เราต้องระลึกไว้เสมอว่าเราฝากชีวิตไว้กับญาติโยม อยู่ได้ก็เพราะญาติโยมเขาใส่บาตรให้เราได้ขบได้ฉัน ตรงนี้ต้องระลึกเอาไว้ เราจะได้มีความตั้งใจที่จะรักษาศีลอย่างเคร่งครัดจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทอย่างใดอย่างหนึ่งเลย ในกิจวัตรข้อที่หกคือการอยู่ปริวาสกรรม ถ้าเราไม่ล่วงละเมิดศีลในส่วนของสังฆาทิเศษเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าปริวาสกรรมก็ได้ ตรงนี้ก็ให้เราระมัดระวังเอาไว้ กิจวัตรข้อที่เจ็ดก็คือโกนผม โกนหนวดแล้วก็ตัดเล็บ ตรงนี้ว่าด้วยเรื่องของกายบริหาร มันจะอยู่ในหลักสูตรนักธรรมชั้นโท ซึ่งเราไม่ได้เรียนหรอก ยกเว้นแต่ว่าเราอยู่เพื่อศึกษาธรรมะต่อ สองสาม ปีเนี่ยเราจะได้เรียน แต่ว่ามันก็เป็นพื้นฐาน สังเกตว่าวัดอีสานเราจะปรงผมกันทุก สิบห้า ค่ำ ก็คือเดือนหนึ่งปรงสองครั้ง พอถึงเวลาเราก็ปรงกันตามปกติ การปรงผมไม่ใช่ว่าปรงอย่างเดียว แต่ให้พระนวกะหรือสามเณรได้พิจารณาด้วยว่า ผมของเราเนี่ย มันไม่เที่ยงคือมันจะตั้งอยู่บนศีรษะ มันจะยาวจะสั้นมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาของมันบางทีมันก็หลุดล่วงโรยไปเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีเหลืองเป็นสีขาวอะไรแบบเนี้ย นี่คือลักษณะของไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาไปด้วยก็ทำความเข้าใจไปด้วยว่าสิ่งของที่เกิดขึ้นในร่างกายเนี่ย อวัยวะต่างๆในร่างกายมันก็ค่อยๆเสื่อมถอยลงไปทีละนิดทีละนิดแบบนี้เป็นต้น เล็บก็เหมือนกันเราจึงตัดเล็บอยู่เป็นประจำ คืออย่าให้มันยาวโดยเฉพาะถ้าเป็นภิกษุสงฆ์สามเณรเนี่ยถ้าไว้เล็บยาวนี่ดูไม่ได้ ไม่เหมาะแก่การเป็นบรรพชิตต้องหมั่นตัดอย่างสม่ำเสมอหนวดก็เหมือนกันอย่าปล่อยให้ยาว พยายามโกนประจำ ให้มันเกลี้ยงเกลาอยู่เสมออันนี้คือวัดปฏิบัติข้อที่เจ็ด กิจวัตรข้อที่แปดก็คือศึกษาแล้วก็ปฏิบัติครูบาอาจารย์ ศึกษาก็หมายถึงการศึกษาธรรมวินัยนี่แหละศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี่ก็หมั่นทบทวนอย่างสม่ำเสมอกลับไปกลับมา อย่าทิ้งหนังสืออย่าวางหนังสือ อย่าทิ้งคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ระลึกไว้เสมอ พิจารณากลับไปกลับมา ครูบาอาจารย์ก็หมายถึงตั้งแต่หลวงพ่ออุปัชฌาย์ จนถึงครูบาอาจารย์ที่ให้การอบรมสั่งสอนเนี่ย หลวงพี่หรือว่าสามเณรลองดูตัวเองว่าเราได้อุปถากอุปถัมภ์ครูบาอาจารย์ เหมาะหรือยังสมควรหรือยัง บางคนเนี่ยแทบจะไม่เข้าใกล้เลยก็มี แบบนี้คือกิริยาการที่ไม่ดีต้องปรับปรุง ถ้าครูบาอาจารย์ทำอะไรอยู่เราเห็นว่าท่านทำไม่ไหว ต้องรีบเข้าไปช่วย ไม่ต้องให้ท่านเรียกเพียงแต่ว่าเราเสนอตัวเข้าไปช่วยนี่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติครูบาอาจารย์แล้วแบบนี้จึงจะถือว่าถูกต้อง ต่อไปกิจวัตรข้อที่เก้าก็คือการเทศนาบัตร การเทศนาบัตรเนี่ยก็คือการปรงอาบัติอย่างที่เราทำกันตอนเช้าตอนเย็น เนี่ยเป็นกิจที่เราต้องทำเป็นประจำทุกวันก็ขาดไม่ได้ เพราะถือว่าการปรงอาบัติเนี่ยเป็นการชำระศีลเป็นการแสดงอาบัติต่อท่ามกลางสงฆ์ว่า บางครั้งบางทีเราอาจจะล่วงละเมิดศีลที่เป็น ละหุกาบัติคืออาบัติอย่างเบาข้อใดข้อหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา ก็มาแสดงในท่ามกลางสงฆ์แบบนี้เขาเรียกว่าการทำเทศนาบัติคือการแสดงอาบัติซึ่งกันและกัน แล้วก็ ข้อสุดท้ายซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อสำคัญเหมือนกัน ท่านเรียกว่าการพิจารณาปัจจเวกขณะ คำว่าปัจจเวกขณะก็คือการพิจารณาปัจจัยสี่อย่างที่เราต้องใช้สอยอยู่เป็นประจำทุกวัน พระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ดีเราอยู่ได้เพราะปัจจัยสี่อย่างที่เราสวดตอนเช้าตอนเย็น ตอนเช้าก็คือปฏิสังขาโยนิโสจีวรัง ปิณฑปาตัง เสนาสนัง หรือว่าคิลานเภสัช ก็หมายถึง จีวรที่เป็นเครื่องนุ่งห่มเนี่ย แล้วก็อาหารบิณฑบาตที่เราบิณฑบาตมาได้ การขบการฉัน เสนาสนะก็คือที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอนของเราเนี่ยมันสะอาดเรียบร้อยไหม มีฝุ่น มีคราบใยแมงมุมอะไรไหม รู้จักปัดกวาดเช็ดถูบ้างหรือไม่ ยารักษาโรค จะเป็นยาแผนปัจจุบันก็ดี หรือว่ายาแผนโบราณก็ดี ก็ต้องใช้ให้มันถูกกับโรค ไม่ใช่ว่าเอามาใช้แบบสิ้นเปลือง รูปอื่นเขาก็ต้องการใช้ด้วย แบ่งให้รูปอื่นเขาใช้บ้างก็ได้ แบบนี้เป็นต้น อันนี้คือการพิจารณาปัจจัยสี่ ก็คือพิจารณาให้ใช้ตามความเหมาะสม ตามฐานะของแต่ละคนแต่ละท่าน เขาเรียกว่าการพิจารณาปัจจเวกขณะ เพราะฉะนั้นกิจวัตรทั้งสิบอย่างนี้จึงถือว่าเป็นกิจวัตรที่ พระภิกษุสงฆ์แล้วก็สามเณรด้วยนะ สามเณรก็ต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจวัตรสิบอย่างนี้ด้วย เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับตัว บรรพชิตที่รวมถึงภิกษุสงฆ์แล้วก็สามเณรจึงจำเป็นที่จะต้องศึกษาและขาดไม่ได้เป็นอันขาดให้มันทบทวนไว้เสมอ ถ้าเราทบทวนไว้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยความไม่ประมาทก็จะไม่เกิดขึ้น ความไม่ประมาทก็คือไม่ประมาทในธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะมีธรรมวินัยเป็นเครื่องอยู่อาศัย เป็นเครื่องป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นแก่เรา ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ให้ภิกษุสงฆ์สามเณรได้เอาไปเป็นข้อคิด เอาละการภาวนาของเราใน ภาคเย็นภาคค่ำวันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลาต่อไปจะได้แผ่เมตตา